การบอกราคาง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ก็คือใช้ประโยคนี้ครับ That will be four hundred thirty-five baht. That will be four hundred thirty-five baht. ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า บาทครับ แต่ถ้าทั้งหมดเป็น ห้าร้อย บาทนะครับ เราก็จะพูดว่า That will be five hundred baht. That will be five hundred baht นะครับ ถ้าทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆ เราก็จะพูดว่า That will be one hundred ninety-nine baht. That will be one hundred ninety-nine baht นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันครับ Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยค หมวดการท่องเที่ยวครับ